สวัสดีชาว hunter ทุกคนนะก็กลับมาแล้วนะกับ build ดาบคู่อีก build ที่สัญญากันไว้นะฮะอ่าคราวที่แล้วเรามี build ธาตุถูกไหมฮะคราวนี้เราจะมี build raw damage build ใหม่นะฮะอ่าหลังจากมี Fatalis มานะก็จะต้องมี raw damage อันใหม่นะครับผมอ่ะ ไม่ต้องพูดมากฮะไปดูกันฮะว่า raw damage อันใหม่เนี่ยมันเป็นยังไงครับผมแล้วก็หายห่วงนะสำหรับ raw damage อันใหม่นี้นะฮะมีทั้ง meta และ casual build นะฮะอ่าใครที่อยากทำ damage ให้มันแรงสุดตีน แรงชิบหายวายวอดแรงเหี้ยๆโดยที่ไม่กลัวว่าตัวเองจะตายใดทั้งสิ้น เราก็มี meta ให้ส่วนใครที่อยากจะทำ damage ได้ค่อนข้างดี แต่ว่าเฮ้ย safe หน่อยเล่นให้มัน safe safe หน่อยขอ build safe safe หน่อยเราก็มีนะฮะอ่าเพราะฉะนั้นหายห่วงนะฮะอ่ะไปดูกันฮะว่า core ของ build นี้คืออะไรนะครับผมปาอย่างแรกเลยนะครับผมสำหรับอาวุธที่เราจะใช้และเราจำเป็นต้องใช้นะฮะก็คือมีดของ Fatalis นั่นเองนะฮะดาบคู่ของ Fatalis อ่าเป็นดาบคู่ของ raw damage ที่ดีที่สุดแล้วตอนนี้นะฮะอ่าแซงนะฮะแซงดาบของ Raging Buggy หรือซาฟีธาตุระเบิดไปได้อย่างเยอะมากนะครับแบบประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยได้มันแรงกว่าแบบแรงกว่าเห็นได้ชัดเลยนะฮะอ่าแรงกว่ามากๆนะฮะข้อดีของเจ้าดาบตัวนี้ก็คือว่าเราได้ raw damage ที่แรงมากๆนะฮะแรงแบบแรงจริงๆนะฮะ damage raw damage pure ๆเนี่ยประมาณ ห้าร้อยสิบแปด ซึ่งถือว่าเยอะมากของดาบคู่นะฮะและมีคมสีม่วงที่ค่อนข้างจะโอเคนะฮะอ่านี่คือสาเหตุที่ทำให้มันเป็นดาบ raw damage อันใหม่ที่ดีมากๆบวกกับ slot level สี่อีกสองอันด้วยนะฮะอ่าแต่ข้อเสียก็คือว่าติด cri นะฮะหรือ Affinity เนี่ยมันติดลบถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะอ่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราอาจจะต้อง augment critical ให้มันกลับมาให้ได้เยอะที่สุด หรือว่าจะต้องไปใส่ skill อื่นทดแทนนะฮะอ่านี่คือ core concept ของดาบคู่ Fatalis นะฮะอ่าคมม่วงยาว raw damage เยอะแต่ว่า cri จะติดลบนะฮะอ่า cri จะติดลบ แล้วก็ดาบนี้ใส่ Elementless ไม่ได้เพราะมันเป็นธาตุมังกรนะอ่าเราก็จะเอาเอ่อ damage ธาตุมังกรมาเป็นของแถมแล้วกันนะแต่สิ่งที่เราเน้นจริงๆคือ raw damage นะครับผมสำหรับดาบของเจ้า Fatalis นะฮะโอเคนะมาเริ่มกันเลยกับ build meta นะฮะอย่างแรกเป็น build meta แน่นอนนะฮะอาวุธนะฮะเราต้องใช้มีดของ Fatalis นะฮะอ่า Fatalis Dual Sky นะฮะอ่าทีนี้มาดูเรื่องของ augment นะฮะสำคัญมากนะฮะตรงนี้ก็คือว่าผมเนี่ยเลือกที่จะ augment attack ให้เต็มเลยนะฮะอ่า attack เอาให้เต็มเลยซึ่ง บางคนก็เลือกที่จะ augment เป็น Critical แทนนะฮะอ่าใส่ Affinity เข้าไปเพราะมันติดลบ สามสิบ เหมือนตอนแรกที่ผมบอกถูกไหมอ่าแต่สาเหตุที่ผมเลือกเงี้ยเพราะผมคิดว่า Critical เนี่ยเราสามารถเอามาทดแทนได้จากอย่างอื่นเยอะมากอย่างเช่น skill Agitator Critical Eye Weakness Exploit นะฮะอ่าแต่ขอบอกก่อนเลยนะฮะ ถ้า Augment เป็น Attack ล้วนอ่ะจะติดคริ ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ต่อเมื่อ monster โกรธนะฮะ เพราะว่าเราจะเอา Critical Eye เราจะเอาคริมาจาก Agitator เน้นๆซะส่วนใหญ่เลยนะฮะจำไว้ถ้าเกิดว่าใครเลือกที่จะ Augment Attack อย่างเดียวเนี่ยคริคุณจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ต่อเมื่อ monster โกรธนะฮะ อ่า นี่อย่างแรกนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเรา augment เป็น Critical หรือว่า Affinity เข้าไปแทนเนี่ย เราสามารถทำให้ตัวเราเนี่ยตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้โดยที่มอนไม่โกรธเลยนะฮะ อ่า มอนไม่โกรธก็จะสามารถตีติดคริได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นก็เป็นทางเลือกนะฮะว่าใครอยากจะเล่นแบบไหน ใครที่ต้องการจะแบบตีติดคริตลอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ damage คงที่ก็ augment Affinity เข้าไป ส่วนใครที่อยากจะตีรุนแรงแรงมากๆ แต่มอนต้องโกรธนะ ถึงจะคริ ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ augment เป็น Attack เข้าไปนะอ่ะทีนี้ก็ลองไปเลือกใช้กันดูนะครับ ตามถนัดของแต่ละคนนะฮะ โอเคนะ มาดูในเรื่องของชุดกันเลยนะ แน่นอนพอเป็น meta เนี่ย ก็ไม่พ้นซาฟีจีว่านะฮะอ่าเราจะใส่ สาม ชิ้นแน่นอนนะ เพราะว่าเราจะเอา skill Dragon Vein Awakening นั่นเองนะฮะอ่าและแน่นอนพอมีชุดซาฟีจีว่าก็ต้องใส่ skill Resentment นะ เพราะว่าเวลาเราโจมตีแล้วเลือดเราลดจากชุดซาฟีเนี่ย เราก็จะได้ damage เพิ่มจาก skill Resentment นั่นเองนะฮะอ่าส่วนอีก สอง ชิ้นเนี่ย เราจะใส่ Fatalis นะฮะอ่าส่วนอกเราก็จะใส่เป็น Beta เอาสล็อตไป แต่ส่วนเอวนะฮะเอวผมเลือกที่จะใส่อัลฟาเพราะว่าผมชอบที่มันให้ skill Critical Eye สาม กับ Weakness Exploit มา หนึ่งนะฮะอ่าเราเสียสล็อตไปนิดหน่อยแต่ผมคิดว่ามันคุ้มกว่านะฮะแต่สำหรับใครที่คิดว่าไม่เอาอะอยากจะใส่ Beta ก็แล้วแต่นะฮะตามสบายไม่มีปัญหานะฮะแล้วก็เออในเรื่องของชุดของซาฟีเนี่ยผมเลือกใส่หัวแขนขา เพราะว่าถ้าใส่แบบเนี้ยเราจะได้ skill Critical Boost มาค่อนข้างจะเยอะนะฮะอ่าแต่ถ้าใครอยากจะสลับสับเปลี่ยนยังไง ก็แล้วแต่ตามที่ถนัดเลย เพียงแค่ต้องมีซาฟี สาม ชิ้นกับ Resentment เพื่อที่เราจะมา boost damage นั่นเองนะฮะผมอ่าในส่วนของชามเราก็เอาไว้ใส่แกงจืดโว้ย <laughs> วันนี้เล่นเลยทันทีนะเล่นเองเลยนะฮะอ่ะโอ้ยโทษโทษโทษนะฮะอ่ะมา ในส่วนของ charm นะยังคงเป็น Challenger Charm เหมือนเดิมนะฮะหรือ charm นี้ให้ skill Agitator นั่นเองนะฮะอ่านี่คือในส่วนของชุดของ Augment และอาวุธทุกอย่างนะฮะประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Decoration หรือเพชรกันนะฮะว่าจะเป็นยังไงครับผม โอเคนะฮะทีนี้มาดูในเรื่องของเพชรและ Decoration กันดีกว่านะฮะอ่าแน่นอนนะฮะสิ่งแรกสุดที่เราต้องการจะทำก็คือทำ Critical ให้มันได้ หนึ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกไหมฮะอ่าแต่อย่าลืมนะฮะ ใครที่ Augment Attack ล้วนแบบผมเนี่ยนะฮะ critical เราจะติดลบไปแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์นะ เหมือนที่ผมบอกตอนแรกในเรื่องของอาวุธถูกไหมฮะอ่าอาวุธเราจะติดลบ critical สามสิบเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่แรกเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นมาดูว่าเราจะลื้อมันกลับมาได้ยังไงบ้างนะฮะอ่า skill แรกเลยนะฮะ ง่ายๆ Critical Eye นะฮะ Expert Jewel นะฮะ ใส่ให้เต็มเลยเจ็ดเลเวลนะฮะ เราจะได้ Critical มา สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ หักล้างกับ Critical ที่ติดลบกันไปเนี่ยปุ๊บ เราจะได้มาทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะอ่า Critical Eye Level เจ็ด ใส่แล้วได้มา สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ สิบเปอร์เซ็นต์แรกนะฮะ อย่างที่ สองก็คือ Dragon Vein Awakening นะ ชุดของ Safi'jiiva นะฮะ ชักดาบปุ๊บ จะได้มาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้คิเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะ แล้วก็อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ได้มาจาก Attack Boost Level สี่ ขึ้นไปนะฮะอ่าเนื่องจากเราเล่นสาย Raw Damage เนี่ย ยังไงเราก็ต้องใส่ Attack Boost ให้เต็มถูกไหมฮะอ่าใส่ไปก็ได้มาอีก ห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะอ่าต่อไปนะฮะ Weakness Exploit นะฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะอ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้มาจาก Weakness Exploit ตอนนี้รวมทั้งหมดเราจะมี แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะอ่าขาดอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมฮะ ได้มาจาก Agitator นั่นเองนะฮะพอ monster โกรธปุ๊บ เราจะได้มาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ ก็คือทบกันไปเลยก็จะรวมกันเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์พอดีนะฮะ อ่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ นี่คือวิธีการทำคริให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ใน Build Meta ที่ Augment Attack ล้วนต้องมีเอ่อ Agitator นะฮะ ต้องทำให้มอนโกรธอย่างที่ผมบอกตอนแรกนะฮะ อ่า ส่วนในส่วนของคนที่ Augment Affinity มาเนี่ย ก็ลองไปหักลบเอาเองนะฮะ เพราะว่ามันมันค่อนข้างจะง่ายนะฮะ เริ่มมาคิคือเรามีโอกาสที่ได้ใส่อย่างอื่นมากขึ้นนะ แต่ส่วนตัวผมเนี่ย ผมคิดว่าแบบเนี้ยมันแรงสะใจกว่านะฮะ ก็ลองไปทำดูแบบที่ตัวเองต้องการละกันนะครับ อันนี้สำหรับ build meta นะฮะ ต่อไปจะเป็น Casual Build นะฮะ อ่า build นี้มีไว้สำหรับคนที่ไม่อยากจะใส่ชุด Safi'jiiva นะฮะรำคาญเวลาที่เราตีแล้วเลือดลดนะฮะ อ่า คุณมีหนทางใหม่แล้วนะกับ build นี้เองนะฮะ นั่นก็คือ build Peak Performance นั่นเองนะฮะ อ่า แต่ขอบอกก่อนเลยนะ build นี้มีข้อเสียอยู่ก็คือว่าเราจะสามารถตีติดคริได้แค่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะ อ่า จะไม่ตีติดคริ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ แต่ใน ห้าเปอร์เซ็นต์ที่หายไปเนี่ย เราทดแทนมาด้วย skill การเอาตัวรอดที่เพิ่มขึ้นนะฮะ และ damage ก็ยังโอเคอยู่ในระดับหนึ่งนะฮะ อ่ะ ไปดูกันฮะว่า build นี้เราเซตอะไรยังไงไว้บ้างครับผมสำหรับในส่วนของ Augment นะฮะ อาวุธนะฮะ แน่นอนนะฮะ เนื่องจากเราใช้ Peak Performance ใช่ไหมฮะ เลือดเราต้องเต็มตลอดเวลา เราต้องมี Augment ดูดเลือดนะฮะอ่ะใส่ Augment ดูดเลือดเข้าไปนะฮะ เพื่อที่จะให้ skill Peak Performance ติดตลอดเวลานะฮะ Peak Performance ก็คือเวลาเลือดเราเต็มเนี่ย เราจะได้ damage เพิ่มนะฮะอ่าเลือดเราต้องเต็มตลอดเวลาเลยต้องมีดูดเลือด อีกอันที่ควรจะ augment เข้าไปเลยก็คือติด critical นะฮะ อัตราการติด critical affinity augment affinity เข้าไปนะฮะ ส่วนช่องที่เหลือนะฮะ อ่า ให้ augment ธาตุเข้าไปนะ เพราะมันไม่เหลืออะไรแล้วใช่ไหมฮะ augment defense แม่งก็ไร้ประโยชน์นะฮะ ก็ใส่ธาตุเข้าไปเพิ่ม damage เข้าไปอีกนิดหนึ่งก็ยังดีนะฮะ อ่า สรุป augment นะฮะจะมี critical ดูดเลือดแล้วก็ธาตุนะฮะ อ่าสำหรับ build นี้นะฮะ augment จะเป็นประมาณนี้ครับผม ในส่วนของชุดนะ อันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะ มันมีหลายวิธีมากนะฮะ มันสามารถ mix and match ได้หลายแบบมากๆนะฮะสำหรับเซตนี้นะฮะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดเลยคือ เราต้องมีชุด Fatalis อยู่ทั้งหมด สี่ ชิ้นนะฮะ ยังไงก็ตามต้องมี Fatalis สี่ ชิ้น เพราะเราจะเอา skill Transcendence นะฮะ ที่มากับชุดซาฟีสี่ชิ้น เอ้ย ที่มากับชุด Fatalis สี่ ชิ้นนะฮะ คือ skill ที่พอเราเข้า quest ไปปุ๊บหลอดเลือดเรายืดจนเต็มอ่ะหลอดเลือดกับหลอด stamina เรายืดจนเต็ม แล้วก็ได้ skill Razor Sharp กับ Spare Shot มาด้วยนะฮะอ่านี่คือ skill สุดโกงนะฮะของ build นี้นะฮะยังไงก็ตามใส่ Fatalis สี่ ชิ้นนะฮะอ่าแต่จากการ Mix and Match ที่ผมไปลองมาแล้วก็research มาแล้วนะฮะผมคิดว่าแบบนี้เป็นแบบที่คุ้มที่สุดแล้วในเชิงของ damage และพลังป้องกันนะฮะอ่าคือบางคนเขาก็จะเปลี่ยนหัวเป็น Frostfang Barioth บางคนก็จะเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ใช่ไหม แต่ผมคิดว่าอันเนี้ยดีสุดแล้วนะฮะ ก็คือหัวถึงเอวเนี่ยให้เราใส่ Fatalis นะฮะ ในส่วนของเอวก็เหมือนเดิมจะใส่อัลฟาหรือเบต้าก็แล้วแต่ชอบนะฮะ แต่ในส่วนของขาเนี่ยนะฮะ เราจะใส่ขาของอาราทิออนนะฮะอ่าเพราะอะไรอาราทิออนอัลฟาเนี่ยนะฮะ เพราะสิ่งที่เราต้องการก็คือ Dragon Attack Level สี่ แบบฟรีๆ ที่ได้มาจากขาอาราทิออนอัลฟานะฮะ อ่า ผมเข้าใจนะว่านี่มันเป็น build raw damage ใช่ไหม แต่ถ้าเราได้ของแถมแบบนั้นมา ก็ไม่ควรจะละทิ้งนะฮะสี่เลเวลฟรีๆ นี่คือโคตรเดือดเลยนะ ผมเลยเอามาเลยนะฮะ ไม่สนใจเพราะว่ามีด Fatalis มันเป็นมีดมังกรอยู่แล้วถูกไหมมันเป็นธาตุมังกร ถ้าเราทำยังไงก็ได้ให้เราตีแรงขึ้นอ่ะ ผมโอเคหมดนะ ผมถือว่ามันเป็นผลกำไรมากเลยนะ ได้มาตั้งสี่เลเวลฟรีๆ สล็อตก็ไม่แย่นะฮะ ก็ถือว่าคุ้มนะ ผมก็เอามานะ แต่สำหรับใครที่อยากใช้อย่างอื่นก็ลองไปปรับแต่งดูได้นะ ยังไงก็ได้นะ ขอแค่ให้มี Fatalis อยู่ สี่ ชิ้นนะครับผมแค่นี้เลยนะฮะ ยังไงที่เหลืออีกชิ้นหนึ่งจะใส่อะไรยังไงก็แล้วแต่เลยนะครับผม ในส่วนของ charm นะฮะ แน่นอนนะเราจะใส่ Challenger Charm เหมือนเดิมนะฮะ เอา skill Agitator ครับผมประมาณนี้นะในส่วนของอุปกรณ์นะฮะ โอเคนะที่นี้เรามาดูในเรื่องของ Decoration นะครับผมซึ่งมันก็ค่อนข้างจะตรงไปตรงมานะ ไม่มีอะไรสำหรับ Critical นะ เราก็ใส่ทุกอย่างให้เต็มแม่งเลยนะฮะ Critical Eye ใส่ให้เต็ม Weakness Exploit ใส่ให้เต็มนะฮะ รวมกับ Agitator หักล้างกับทุกอย่าง Augmentation ทุกอย่างแล้วเนี่ย cri เราจะอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะอ่าอย่างที่ผมบอกมันเป็นข้อเสียของ build นี้เนาะเราได้ดูดเลือดเราได้ damage มา แต่ว่าเราจะเสีย critical ไป ห้าเปอร์เซ็นต์จะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะจะติดอยู่ที่แค่ เเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะอ่ะก็แลกกันไปนะฮะแล้วก็อย่าลืมใส่ gem Peak Performance นะฮะอ่ะต้องใส่นะฮะแม่งเป็นหัวใจของ build นี่เลยนะไม่ใช่ทำไปเรียบร้อยเฮ้ยเฮียไม่ตีเบาจังวะกลับไปดูด้วยนะฮะว่าใส่ skill Peak Performance ไปหรือยังนะฮะอ่ะใส่ให้เต็มเลยนะครับผมแล้วก็แน่นอนนะฮะใส่ Attack ให้เต็มนะฮะแล้วก็อีกอันที่แนะนำนะฮะก็คือ Dragon Attack นะฮะเนื่องจากเราได้ฟรีๆมาแล้วสี่เลเวลใช่ไหมใส่ gem Dragon Attack level สี่ไปอีกอันนึงเราก็จะได้ Dragon Attack จนเต็มแล้วนะฮะซึ่งก็มันก็อาจจะเพิ่ม damage ขึ้นมาให้อีกนิดหน่อยนะแต่ผมว่ามันก็คุ้มนะทำยังไงก็ได้ให้เราตีแรงที่สุดนะเนาะเนาะก็ใส่เข้าไปก็ได้นะแต่ถ้าใครไม่อยากใส่ก็แล้วแต่นะฮะอันนี้แล้วแต่การจัดแต่งเลยคือ build นี้ที่ต้องการก็อย่างเดิมฮะคิก็ให้เต็มร้อยแล้วก็มี Peak Performance ส่วนที่เหลือจะทำอะไรก็ ก็แล้วแต่แต่บุญแต่กรรมแล้วแต่ที่ชอบเลยนะฮะผมก็จะยัด Dragon Attack เข้าไปนะฮะอ่ะก็ลองไปดูได้นะฮะว่าใครอยากจะทำอะไรยังไงนะครับผมอ่ะลองไปปรับแต่งได้เลยครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ build Raw Damage ครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิป Dual Blade Build Raw Damage อันใหม่ที่รุนแรงแซง meta ไปแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะอ่ะก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะสำหรับชาว Raw Damage ทั้งหลายนะฮะซึ่งผมรู้สึกว่าการจัดบิวแบบนี้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นดาบคู่อย่างเดียวก็ได้นะเอาไปทำกับอาวุธอื่นก็เอาไปใช้กันได้เหมือนกันนะครับอ่ะก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์แล้วก็เอาไปลองใช้ดูกันได้แบบจริงๆนะฮะแล้วแน่นอนนะพอมี Raw Damage อันใหม่มานะฮะไม่ต้องมีการสู้กับ monster ที่แพ้ Raw Damage แน่นอนนะฮะอ่าเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูว่าจะเป็นตัวอะไร ก็คอยติดตามกันนะครับผมนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับ Monkey Gaming นะฮะขอบคุณมากๆที่คอยติดตามครับจะพยายามทำคลิปมาให้เรื่อยๆถึงแม้ว่ากระทั่งตอนนี้งานจะยุ่งมากๆก็ตามนะฮะโอเคนะฮะไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ